อ๋อนี่ไงสวาย
อ๋อถึงว่าเขาให้อาหารปลาเหี้ยอะไรกันวะ
ไอ้เชี่ยมันก็รู้เราเคยเอาไปให้แล้วถุงเบ้อเร่อปลาแม่งไม่กินเลยทำน้ำเสียด้วย
ใช่ไอ้ที่เป็นนั่นน่ะที่เป็นเหมือนขนมใช่แต่อาหารปลาคงพอได้แหละขนมปังมันก็ธรรมดาอยู่แล้ว
ใช่หมด เออ ได้แต่อาหารปลาปลามันกินอยู่แล้วนี่ใช่ป่ะ
อาหารยิ่งขนมปังก็เผื่อแม่งชอบเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม
ขนมปังกับปลาสวายมันคู่กันนะ
เนอะ
<laughs> เออ
ขนมปังปลาสวายมันจะเป็นเหี้ยหรือว่าจริงๆแม่งไม่ได้ชอบคนแม่งให้ซะจนแบบ ไอ้นี่หมดละ
หรือว่ามันไม่เลือกอะมันก็กินหมดใช่ป่ะพวกปลาสวายมันกินทุกอย่างกันนะ
แล้วคุณดูสายยำคุณดู
อ๋อเขาฝังมีดไว้นี่เลยเหรอ
เลย ไอสัตว์สายยำไอ้เหี้ย
มีด มีดพันมีดพัน อย่างใช่
นี่มึงลงคาถาไว้เลยนะเนี่ยนี่ปักดินเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ฉันจะเป่าคาถา
ท่าน้ำนนท์ครับตอนนี้เราอยู่ที่ท่าน้ำนนท์นะครับ
ครับ
เราได้ยินตำนานมาตำนานหนึ่ง
อืม
คือตำนานข้าวผัดโบราณท่าน้ำนนท์นะครับ
ป้าอ้วนข้าวผัดโบราณ
มันจะโบราณยังไงมันจะโบราณประเภทไหน
มีแต่คนคอมเมนต์นะไม่ใช่เฉพาะที่แบบให้เรามานะแล้วก็มีที่อื่นเขาบอกว่าคนอร่อย
ต้องที่นี่เลยอะ
เออเคยเห็นไหมข้าวผัดโบราณข้าวผัดโบราณมันยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใน เออ
หรือว่าเป็นข้าวผัดแบบนี้คุณจำข้าวผัดโบราณนี่ได้ป่ะ
ที่นคร
ใช่
อ๋อโอเคมีซีอิ๊วมีอะไรอะไรประมาณนั้น
มีซีอิ๊วข้าวผัดโบราณที่นี่จะเป็นซีอิ๊วถ้าเป็นโบราณแบบนั้นนะ
อ่า
ถ้าตำนานขนาดนี้เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาอาจจะต้องลองหน่อยมั้งสงสัย แล้วคุณจะเอานี่ไปด้วยมั้ย
เอามีดเขาเหรอ
พระโจอี้
แต่ถ้ามันมามันหาไม่เจอหงุดหงิดแล้วนะหงุดหงิดเลยนะโอ้โห
โอ้โห
หัวเสียเลยอ่ะ
แล้วอาวุธพวกนี้มันต้องติดตัวเดี๋ยวไปดูตรงร้านเลยว่ามันโบราณยังไง
มา อ่ะ
เดี๋ยวคุณสัมภาษณ์เขาหน่อยนะ
ได้
มาเลย นี่อ่ะนี่อ่ะ
ดีครับ ดีครับ
มากินข้าวผัดหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้า
คุณจัดเลยเขาบอกว่าให้มาซื้อข้าวผัดโบราณหน่อยข้าวผัดโบราณจริงด้วย
ให้ผมมากินข้าวผัดโบราณที่ป้า
ต้องลองชิมไหมล่ะ
จริงด้วยข้าวผัดโบราณแบบที่เราบอกเลย
ได้ ข้าวผัดโบราณนี่มันยังไงอะป้า
เนี่ยอย่างเงี้ยล่ะใส่ซีอิ๊ว
อ๋อข้าวผัดใส่ซีอิ๊วจริงด้วย
เห็นไหมจริงด้วย
แล้วใส่จานไหมล่ะ
ใส่จานครับใส่
ได้ครับคุณยาย
อ่า
คุณป้า คือข้าวผัดโบราณนี่เขาเรียกว่าผัดแบบภาคกลางใช่ไหมป้า
ก็ใส่ซีอิ๊วดำเนี่ย
แบบ
เมื่อก่อนเคยใส่เป็นซีอิ๊วแดง พอซีอิ๊วแดงมีปัญหาก็พ่อก็เลยไปใส่ซี
เอาเหรอ
อิ๊วดำ
อ๋อมันมีปัญหาอะไรมั้ง
เมื่อก่อนเคยผัด เมื่อก่อนที่สมัยโอ้โห เมื่อ60 ปีที่แล้วก็บอกว่าสี ไอ้ซอสแดงอ่ะผสมสี
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
ความเชื่อโบราณเป็นความเชื่อโบราณ
สายโบราณนะแต่ที่จริงอะเมื่อก่อนแม่ก็ใช้ซอสสีแดง
ซอสสีแดง
และ ผักขาวแล้วก็มาแล้วก็ผัด บอกซอสพริกแกงไม่ดีนะใช้ไม่
อ่า
อ่า
ดี
คนจะได้กิน
หลอกให้มาซื้อของตัวเองหลอกให้มาซื้อของตัวเอง
ใช่ มาบัฟกันมาบัฟกันครับ
นี่หนูก็เพิ่งรู้ที่มาเนี่ย
คือ
หรอ
จริงเหรอป้า
อย่างเงี้ย
นี่อ่ะเหมือนที่ย่าเราผัดเลยเนี่ยอันเนี้ย
ต้องลองชิมอย่างเงี้ย 40 นั่นแหละ
อ่า
เหมือนที่ย่าเราผัดเลย
แล้วไอ้พวกนี้ครับ แยก
อันนี้ ป้าทำมาเพิ่มของป้าความคิดของป้านี่เองแต่อันนี้ของยาย
อ๋อ
รุ่นยาย
เอาเหรอถ้าผมจะเพิ่มไปก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ ก็คงต้อง
คือตามใจลูกค้าไง
สงสัยต้องเพิ่มไปเลยมั้งทีเดียวเลยมั้งกูว่า
เพิ่ม ไปเลยครับ
อย่างนี้ต้องชิมก่อน
ชิมก่อน
อ๋อชิมก่อนชิมก่อนขอบคุณครับว่า
ชิมเนื้อข้าวคือของป้าเนี่ยคือพริกน้ำส้มทำเอง
โรยในนี้เหรอครับ
อ่า
ใช่
หนูชิมข้าวป้า
มันใส่ไม่ได้ใส่น้ำปลาใช่ป่ะมันใส่พริกน้ำส้ม
เพราะว่าเนื้อข้าวเราจะออกหวานพี่
ต้องชิม
เหรออ๋
อ๋อ
หวานนำใช่พากินแบบเพียวๆอ่ะมันจะหวานเลี่ยนเราก็เลยมีน้ำส้มตัดเอาไว้
อ อ๋อ
แล้วเนื้อพริกนะพี่ไม่เผ็ดเลยรับประกัน
ครับโหแล้วอันนี้ชอบเลยปกติกินน้ำส้มเล่นอยู่แล้วทุกวัน
ใช่เลย
มันต้องหยอด
คือ
ใช่เลยไม่เคยนี่เลยไอรสชาติของย่าทำมาก่อนเลยคืออันนี้เลย
นั่นแหละ คือโบราณ
ไป
แล้วยิ่ง
คือเราก็ตอนแรก
หวานนำนิดนึง
หยอดน้ำปลาตรงไข่นะพี่ทีเด็ดเลยพี่
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยค่ะน้ำปลาคุณแม่ก็ผสมเองเหมือนกัน
นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
เอาเยอะได้เลยเหรอครับ
จบก็
หยอดได้เลย
ไหลมาตามไม้อย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น
เสียงเนี่ยความคิดของยาย
อันนี้มันเป็นก๊อกไวน์นะคะ
อ๋อจุกก๊อก
จุกไวน์อะพี่
อ๋อเหรออ๋อ
อำผมมะเนี่ยเหมือน
อ๋อมึงดูดิ
ลองหยอดดูพี่ลองดูเห็นไหม ใช
อ๋อ
่
เออว่ะ
ไปจุกก็วายไง
เฮ้ย
สมัยก่อนแม่
อย่าเหยาะอย่างงี้นะอย่าเหยาะงี้นะ
ไหลโอ้โหไหลเป็นน้ำประปา
เขาขาย
เหยาะงี้ให้ผีนะเหยาะงี้ให้ผีนะ
เลยง่ายนะ
อ่า
เนี่ยกวดน้ำนะ
ไม่ได้นะหงายมือไม่ได้นะโดนตบนะเดี๋ยวโดนตบนะ
หงายมือไม่ได้นะ
แล้วพี่ลองเหยาะน้ำส้ม พี่ลองเหยาะน้ำส้มกับเนื้อพริกลองกินดูพี่
เหรอ
แม่แตกต่าง
ใส่นี่เหรอพี่
ใส่เลยค่ะใส่ไปเนื้อข้าว
ในข้าวเลยเหรอ
เพราะมันจะออกเปรี้ยวๆเค็มๆ
ครับ
แล้วพี่ลองกินคู่กันคน
เขาให้เข้ากันไง
หนูจะบอกลูกค้าตลอด
เออ
อันนั้นอะไรอ่ะคุณยาคุณป้าอ๋อ
แตงกวาค่ะ
แตง
เฮ้ยเออว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งพอดีเหยเลยเว้ย
พอดีเป๊ะเลยอะ
<laughs> พอเค็มเปรี้ยว
เออว่ะ
ก็เข้ากันพอข้าวป้านี้ไม่ใช่ว่าหุงเสร็จแล้วผัดเลยนะ
แช่เย็นเหรอ
ต้ องหมักไว้ก่อนอีกสักครึ่งชั่วโมงคือน้ำข้าว
วางทิ้งวางทิ้งไว้เหรอ
คือไม่ใช่ข้าวข้าวแล้วข้าว
จริงเหรอ
เขากับน้ำซอสที่บ้านต้องทีนี้ก็ต้องเปิดลองเปิดดูเนี่ย
เอาอย่างนี้ก็น้ำซอสแบบ สูตรของที่นี่เลยดิใช่ป่ะเฮ้ยเดี๋ยว
อืม
ต้องใช้ไข่เป็ดนะ
ผมขอไอ้นี่สักทีไว้ ไข่เป็ดนะไข่เป็ดนะว่า
ต้องคือไข่เป็ดนะ ไข่อื่นก็ไม่อร่อยไข่ไก่ก็ไม่อร่อย
อืม
เออแต่ไข่เป็ดมันอร่อยสุดอะ
ก็ประวัติก็มีมาอีกนะไข่เป็ด
ทำไมอะก็
ก็เมื่อก่อนยายคนอ่างทองมาล่องเรือขายไข่เป็ดไข่เป็ดจาก
มีเหรอครับ
เอาเหรอ
มาขาย
มาขายที่ไหน
แล้วก็มาเจอเนี่ยท่าน้ำนนท์ เมื่อก่อนตลาดข้างบนตลาดก็มีตลาด
อ๋อ เมื่อก่อนเขาล่องมาเรื่อยๆอะฮะ
รับส่งก็มาเจอกันที่นี่
อืม
เพราะคนนนท์แม่คนอ่างทอง
อ๋อเป็นที่มา
ที่มาก็เลย
เป็นลูกครึ่งลูกครึ่งเป็นลูกครึ่ง
ก็เลยคิดขายเราจะขายอะไรกันดีก็เลยข้าวผัดโบราณมันง่ายดี
ขายมากี่ปีแล้วคุณป้า
โอ้ รวมจากรุ่นแม่นะ ก็60ได้
60กว่า ฉะนั้นรสชาติไม่ต้องพูด
60 กว่าปี
นิ่งกริบ
นิ่งมากที่เฟี้ยวสุดคือไอ้เหี้ยข้าวกับไอ้เนี่ย
น้ำส้มอะพริกน้ำส้ม
พริกน้ำส้มอ่ะไอ้สัตว์แม่งสุกพอดีกันไปเลยเว้ย
คือที่น้ำส้มป้าใช้น้ำส้มหมัก เป็นน้ำส้มหมักนะไม่ใช่เป็นน้ำส้มไอ้
อ๋อ ครับ
สีขาวๆอ่ะ
เฮ้ยคุณลองดูดิ
อันนี้ไอ้ป้าที่นครชื่ออะไรนะ
คือเราจะบอกลูกค้าประจำนะว่าคือข้าวป้าจะหวานนะ
นั่นน่ะคล้ายๆกันเลยนะ
คือพูดประจำอ่ะ
อืม
ว่าทำจะออกหวานนำ
เนี่ยเลย
แล้วเรามาจะมาหยอดเนี่ยพวกเนี้ยเข้ากัน
นะ
แล้วอย่างเครื่องเคียงเนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่โบราณมาครับที่ใส่ทอดมัน
พ่อแม่จะมีกุนเชียงก่อน
อ๋อ
กุนเชียงเดียว
กุนเชียงแล้วยิ่งกินกับปลาหมึกแห้งนะเมื่อก่อนปลาหมึกแห้ง
หรอ เหี้ยนั่งกินอย่างเงี้ยนะ
ต้องนั่งกินอย่างนี้ด้วย
เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยเนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยใช่ป่ะพี่
ยองๆ เมื่อก่อนแม่เขาทำม้าเตี้ยๆนั่งนะร
เนี่ยใช่ป่ะ
อบวงอ่ะ
ยืนกินอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อีก
เฮ้ย เดี๋ยวนะมีผัดหมี่ด้วยเหรอครับมีผัดหมี่โบราณด้วยนะ
มีผัดหมี่ด้วยเหรอ
ใช่
เอาผัดหมี่ด้วยได้ไหมครับ
อันนี้คือผัดหมี่โบราณอีกดูดิ
นี่
ใช่ดู
เนี่ยคุณดูดิ
มา
เอามา
ให้ชิมให้ชิมก็เหมือนกันจะออกหวานๆเหมือนกัน
เหมือนผัดซีอิ๊ว
คล้ายๆผัดซีอิ๊วใช่
แต่แม่งไม่ใช่ ไม่ใช่ผัดซีอิ๊ว
ไม่ใช่อีกเหรอ
เมื่อก่อนก็เคยผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่อะแต่คือเส้น
เอาเหรอ
อ๋อ
ใหญ่อะ
เหนียว
แป้งอะ
มันเหนียว
เราซื้อเช้ามืดแล้วมาผัดเย็นมัน
ไม่อร่อยใช่ไหมมันเละ
เละ เละ
มันไม่อร่อย
ก็มันเละ
อืม
เนี่ยบุหรี่คาบตรงนี้
อ่าแล้วก็นั่งกินท่านี้
เป๊ปซี่ถุงหนึ่งไอ้เหี้ยครบสัตว์ดูรู้เลยอ่ะ
เมื่อก่อนแม่เขาขายรอบเขาจะมีกระจาดเป็นกระจาดนะ
ครับ
ตั้งข้าวกระจาดหนึ่งหมี่กระจาดหนึ่งเมื่อก่อนนั่งขายอยู่ตรงหน้าตึก
นั่งอย่างเงี้ยนะ นั่งแบบคลาสสิก
ขายมา
อ่
คลาสสิก
ช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งเมื่อก่อนมาดึก
า
ถ้าเป็นเชียงใหม่ก็นี่ไก่ทอดไก่ทอดเที่ยงคืนครบสูตรพอหมดจานนี้ปุ๊บเราต้องซื้อถุงใส่ถุงแล้วไปกินตรงท่าน้ำ
เที่ยงคืน อ่าดีกว่า
นั่งท่าน้ำ
เขากินในถุงมันจะอร่อย
เออเราต้องกินในถุง
ป้าครับผมหมูชิ้นหนึ่งครับ
เนี่ยนะไก่กระเทียมเนี่ยนะ
เออไก่อะ
อ่าไก่ครับ
นี่คือไก่กระเทียม
อ๋อ
ไส้กรอกหมูยอเอาด้วยไหม
เอาด้วยด้วยครับเอาด้วย
โอ้โหต้องเอาแล้วแหละปะ
ต้องลองต้องลองทุกอย่าง
นี่อะ
เนี่ย
โอ้ยจริงๆมันเป็นข้าวผัด full option เลยเนี่ย
นั่งเรียนเลยอ่ะข้าวผัดนั่งเรียน
ใช่
full option เลยอ่ะ
ไทยรัฐเขาเพิ่งไปออก TikTok ให้
เหรอ อันนี้ไทยลุกมา
ไทยลุกครับ
อ่า ต่อทด
หมูก้อน
ทำก่อนเลยคือไปทำ
เหรอ
ที่บ้านยกร้านอย่างเงี้ย60
นี่ยกร้านยกร้าน
ยกร้านนะ
ร้านใส่ถุง
ถ้าใครมาบอกยกร้านนะ
ใส่ถุงยกร้านครับ
ใส่ถุงยกร้านอันนึงครับยกร้าน60 เท่านั้นนะครับผม
เฮ้ย หมูโคตรดีอ่ะ
อันอื่นอันเท่าไหร่หรือเปล่า
นะอะไร10 บาท
อ๋อ
ลองชิมยังไก่กระเทียม
หมดไปแล้ว
หมดแล้ว
อ้าว
หมดไปแล้วแป๊บเดียว
หมดไปแล้ว
ที่ป้าส่งมาหายไปเลย
กินไปหมดแล้ว
อ้าวน้อง ลองชิมอีกอันหนึ่ง
หมดเพราะมันนั่นแหละ
ก็ใช่ไงก็น้องยังไม่ได้ชิมไง
มันก็สืบนะ
ใช่
กินเผ็ดมากไม่ค่อยได้ด้วยคุณป้าเดี๋ยวนี้
ลิสิดวงแตกมาเมื่อกี้
เดี๋ยวเสียดวงเพิ่งแตกมาเมื่อเช้ายังอยู่หมาดๆอยู่เลย <laughs> ผมบอกให้ว่าในกรุงเทพหรือในประเทศไทยเนี่ยจะหากินไอ้ข้าวผัดรสชาติอย่างเงี้ยยากละส่วนใหญ่จะเป็นของจีนผมขออีกจานนึงไปนั่งริมแม่น้ำหน่อยนะ
เดี๋ยวเอาจานมาคืนนะป้า
จ้ะ
เอาด้วยครับเอาด้วย แล้วผมเอาถุงอันนี้ถุงหนึ่งเลยช้อนไป
ไม่รู้อ่ะ
หยอดน้ำปลาไปเลยดีกว่านี่เนาะ
ดอกปลาเลยดอกปลาเลย
บางคนบอกมาถ่ายขอถ่ายรูปป้าหน่อยค่ะแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่า
สบายสบาย
สบายสบายของเราไป
นี่ถ้าถอดออกมาหมดเลยเนี่ยเฟี้ยวเลยนะ นี่ถอดออกมาหมดนี่แม่งกล้ามท้องเลยเนี่ย <laughs> ดู
เฮ้ยลองใส่ไปในเสื้อ
ไอ้เหี้ยชัดๆเลยอะคือต้องบอกก่อนว่าถ้ามากินที่ร้านเนี่ยป้าเขาเคยให้มากินริมน้ำแล้ว
ไม่เอาจานมาคืน
จานหายบ้างเอาไปบ้าง
อืม
แล้วก็ไม่ได้เก็บให้เขาบ้าง ทีนี้มันก็พังเลยฮะ
ใช่ โอ้โห
โอ้โหเรือนเจ้าพระยาต้องย้ายเลยนะ ผมว่านะแม่งเป็นข้าวผัดที่รสชาติแบบโคตรเฉพาะตัวไม่ได้การันตีว่าจะชอบทุกคนนะแต่ผมการันตีได้อย่างหนึ่งคือแม่งได้
เออใช่
feel ทุกคนแน่นอน
รู้สึกว่าเนี่ยจริงๆอ่ะข้าวผัดแม่งอาจจะตั้งแต่สมัยโบราณแม่งคือรสเนี่ยกูคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะเว้ยแล้วตอนหลังๆมันเริ่ม adapt ด้วยวัตถุดิบป่ะ
ผมคิดอีกแบบหนึ่งผมไม่แน่ใจนะ
อืม
ผมว่ามันไม่เชิง adapt เว้ยแต่ว่าข้าวผัดกับไข่อะผมแค่รู้สึกว่าแม่งเป็นของเฉพาะตัวของชาตินั้นอะญี่ปุ่นก็มีจีนก็มี
จีนก็จะมีของเขา
ไทยก็มีแต่ถ้าอะไรผัดๆเนี่ยผมเกรงว่าแม่งจะมาจากจีนแล้วแม่งแตกไป
เป็นไปได้
อืม อืม
โหแล้วกูใส่มาเต็มๆเลยเด้อ ใส่น้ำส้มมาใส่พริกมาเต็มๆอ่ะ
ต้องได้ feel นะ
โหแล้วเอามา
<laughs>
<laughs> โอ้
คุณดูดิ
เหี้ย
ก็คือถ้ามันร้อนมืออะ
ใช่ก็ใช้ขนมปังรอง
ปังรอมาก่อนปึ๊บ วิธีนี้ work วิธีนี้ work
เสีย20ไปซื้อขนมปังมาลองมือบ้างดีกว่า
<laughs>
<laughs> เออมันค่อย
เพราะเดี๋ยวพอลองเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้ไปไหนเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวเราก็ให้ปลาสวายละ
ให้ปลา สวายแล้วไอ้พวกนี้มันขี้เล่นไปเถอะ
<laughs> เขาพันอย่างนี้เลยนะ
แล้วก็นี่ฮะ
พกเขา
นี่ครับ
จะหนีบมากับไอ้นั่นเลยยางวงอ่ะ นี่ถ้าใครทันนะกูว่า30กว่านะเนี่ยมีแน่
30 33 34อ่ะ
แล้วตาก
ดูแล้วดู
แน
<laughs> ดู
่ มึงรู้ป่ะว่ากะเพราที่แม่งใส่ถุงเนี่ยโคตรอร่อย
อร่อยที่อร่อยมาก
ไอ้เหี้ยเพราะว่าน้ำมันอ่ะจะตกไปที่พื้นที่ล่างสุดของถุงอ่ะ
แล้วแม่งอร่อยยังคำสุดท้ายนะโอ้โหเนี่ยกินอย่างเงี้ยแม่งได้
ตรงนั้นเนี่ยมันสุด ใช่
feel มากเลยอะ
อืม
ค่อยๆตักมาเรื่อยๆค่อยๆเกลี่ยฮะเกลี่ยปุ๊บค่อยงัดค่อยงัด
ใช่ แล้วไม่ต้องตัดเพราะว่ากินคำใหญ่เลยพวกนี้มันจะกินไว
นะ ปุ๊บ
เด็กก็สบายเป้โรงเรียนอันหนึ่งแล้วเดินกินนี่ไป
ผมต้องได้ feel หายที่
แล้วบรรยากาศมันได้ด้วยท่าน้ำนนท์มันเพลินนะเอาจริงๆอ่ะ
แดนคลาสสิกนะ
ใช่
สงสัยเด็กก็มาตีที่นี่มั้งเนี่ยใช่ป่ะ
น่าจะวงเวียนเนี่ยแหละมั้งกูว่า
นะวงเวียนแถวเนี้ย
ใช่
เด็กก็มาตีกันเพราะตอนนี้เป็นส่วนรวมของวัยรุ่นเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่
ผมว่าจริงๆแล้วไม่ต้องแบบรีวิวอะไรเยอะ
เออ
มันอมตะอยู่แล้วของมันนะพี่นะไอของพวกนี้อร่อยในรูปแบบที่คุณอย่าไปวัดกับข้าวผัดปูนะคนละแบบนะ
โอ้โหคนละแบบเพราะอันนี้ไม่ใส่เลยนะเนื้อสัตว์อ่ะ
แยกประเภทกันเลยแต่แค่เป็นข้าวผัดเฉยๆ
อืม ครับ
ถ้าใครคิดถึงข้าวผัดโบราณสมัยยุคสักแบบ30 ปีขึ้นไปข้าวผัดอย่างนี้เนี่ยในกรุงเทพเนี่ยผมว่าหาได้น้อยในรูปแบบที่น้อยมากๆแล้วที่ไม่ใช่แบบคุณจะเดินไปสั่งตามร้านอาหารตามสั่งจะได้แบบนี้ไม่มีด้วย
ใช่ แต่เมื่อกี้ที่อ้างอิงจากป้าเนี่ยเขาขายอันนี้มาตั้งแต่รุ่นแม่เขา60 ปีแล้วนะ
60 ปีที่นี่ก็มีทั้งไอ้หมี่ทั้งข้าวของว่า
คือเป็นสไตล์เดียวกันนะต้องบอกก่อนเป็นซีอิ๊วดำทั้งคู่ผัดซีอิ๊ว
ถ้ามากินแบบเรานะผมแนะนำนะให้สั่งไปเลยว่ายกร้านข้าวผัดยกร้านครับ
รอเขาตักนะไม่ได้ยกร้านเข้าไปนะต้อง
ไม่ใช่จ่าย60แล้วช่วยกันยกข้าวยกของไปในเฮียไม่ใช่อย่างนั้นนะ <laughs> ไม่ใช่นะอาจารย์ผมบอกเลยว่าประทับใจมาก
นั่งกินชมวิวเฮ้ยดึงก่อนนะดึง
ทั้งแผ่นเลยได้ไหม
คุณถ้าคุณให้ไปอย่างเงี้ยมันจะใช้เวลานานกว่ามันจะยุ่ยและปลากินได้อ่ะ
เอาเหรอ
ใช่อันนั้นคุณทำน้ำเน่าเนี่ยนี่คุณทำมลภาวะเสียหมดเลยนะท่าน้ำนนเนี่ยถ้าเจอก้อนนี้ไปเผลอๆเน่าเนี่ยทั้งแอ่งนี่เลยนะเนี่ย
กรรมมาตกที่กูอีก <laughs>
<laughs> เออเอาดิ
คนไทยก็เครียดอยู่มาด่าที่กูอีกทีนี้ไอ้เหี้ยทีนี้ซวยกูอีกแทนที่จะไปด่าโรงงานเหี้ยแล้วด่ากูอีก
เออได้
พวกมึงด่ากูอีก
เฮ้ยขนมปัง6 แถวเอง
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่แค่กล้ามท้องเดียวเองนะมึงด่ากูมันมักเป็นเวรเลย
<laughs> มันงับไม่ได้มันใหญ่กว่าปากมันชน ฉีกเล็กหน่อยที่โยนขึ้นฟ้าเผินนกพิราบจิกเลยเนี่ยลองดิ
แม่กูนึกว่าเข้าหัวลุงนะเมื่อกี้ ใจหายแวบเลยนะคือเราโปรยขึ้นไปอย่างงี้ใช่ไหม
เออลมแม่งตี
ก็กะแม่งลงตรงนี้
ลมแม่งตี
พอโปรยปุ๊บลมแม่งตีเข้าหาลุงกูคิดในใจเมื่อกี้ใจหายแวบเลยเฮียกูแล้วท่าน้ำนนท์ด้วยหนีไปไหนไม่ได้ด้วยเฮียโดดน้ำก็แย่
ไม่ต้องทำแบบเฉยๆเลยแล้วปลาขนมปังเนี่ยทิ้งหมดเลย
ใครอยากมานะครับผมว่าร้านนี้ดังอยู่แล้วไม่ต้องแนะนำเยอะท่าน้ำนนท์นะครับ
อืม ออกทีวีด้วยไม่ได้ออก
ออกทีวี
โซเชียล
นะครับผมว่ากันใหม่ครับ EP หน้าผมแนะนำให้มาลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบแล้วแต่คุณ
อืม ครับ
นะครับผมกับรูปแบบโบราณที่หาไม่ได้แล้วนะครับผมปังปอนนามสกุลสวายบก
<laughs>
<laughs> รายงานครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับถ้าเจออะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวว่ากันครับผม บาย
บาบาเลย ไอ้ตรงนี้มันศูนย์รวมสัตว์เลยเนี่ยข้างบนนั่นนกเต็มเลยเลย
ดูดิ ดูดิ นี่ขาดอย่างเดียวเนี่ยกลางน้ำขาดพญานาคนะเนี่ย
เผลอๆมีนะวันพระอ่ะ
โอ้โหใครก็ขยันลงไป
<laughs>
ไหว้
ไปไปไป